ปื๊ดติโต
ปืนอย่าง
ปืดอ่อนซ่อนคนมันวาเลนไทน์เมื่อวานนี่กะว่าคือว่าได้อันจนว่าได้หาบแบกค้อนลงมาจากใต้เวที เพิ่นหมานคักหมานแน่ชุดใหม่อ้าชุดใหม่ด้วยทุกคนโอ้ยโอ้ยชุดนักรบเออเออ
ชุดนักรบ
ยังกันนะ
นักรบชุดนักรบไง
ทำไมต้องเรียก
นักรบพระจวดบ่
ทำไมต้องเรียกว่านักรบ
อ่ะมัน อ่ะ
พี่กลางหมูนักรบพระจวดเหรอ
มันเหมือนนักรบไงอันนี้ก็เหมือนชุดเกราะอันนี้ก็เหมือนนักรบหญิงไง
อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ
เออสวยฉ่ำเวอร์ แม่มาลัยจากแม่พัด
มงใหม่ด้วยนะ
สุขสันต์วาเลนไทน์มงที่ 18 ด้วยค่ะ
มงใหม่ด้วย <laughs>
มงที่18ด้วยค่ะ
หัวตะมี
ตุ้มหูก็ใหม่สร้อยก็ใหม่
คนก็ใหม่
หน้าผากไอ้เขาเรียกอะไรนะหน้าที่ติดหน้าผากอ่ะ
สวยไหม
เขาเรียกอะไร
เขาเลยห้อยหน้าห้อยหน้า
กระจังโอ้ไม่ใช่ห้อยเหรอ
ห้อยหน้านี่แหละ
เออใหม่หมดทุกอย่างเลยค่ะโอ้ยอ่อนซ้อนเด้ผู้
ขอบคุณแม่นะครับ เมื่อวานก็ขอบคุณแม่ด้วยวันนี้ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
พูดน่ะ อ่อนซ้อนเด้โอ้ยแม่พัดขอบคุณแม่พัดด้วยจ้าเออ
ขอบคุณแม่พันเมื่อวานขอบคุณแม่บุตร
เออขอบคุณแม่พัดขอบคุณแม่บุตรค่ะแม่ได้อีกอะไรมา
<laughs> บ้าน YB ครับขอบคุณครับ
ทุกทุกแม่ด้วยนะคะขอบคุณว่านาวีน่ารักมากเลยโอ้ยเนาะเออกันพระเอักก็เป็นนึกสิละอันก็เป็นพระเอกนางเอกก็ได้สิละเออ
คร บ
ตลกแน่ก็บ่ได้ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีนะคะอ๋อน่ารักมากเลยขอบคุณมากแม่แม่นะคะวันนี้เราเดินทางไปต่อที่วัดในเรืองศรี
ครับ
ที่ เราไปประจำทุกๆปีหลังฮ้านเป็นลานมัน
ครับ
ป่ามันเด้
เจอกันนะครับ
พอกันเด้อพี่น้องมันอยู่ไกลกรุงเทพอยู่เด้คาดว่าพี่น้องกรุงเทพนี่ก็สิมาให้กำลังแรงใจเฮาอยู่พี่น้องกรุงเทพอย่าลืมให้กำลังแรงใจหมอลำใจเกินร้อยเด้อมื้อแลงบ่ไกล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 เพราะไกลเป็นตกรับรองว่ากรุงเทพนี่บ่ไกลซ้ำเฮาไปเพราะว่าเราเดินทางไปนี่ 308 380บ่กว่าค่ะ 80ค่ะ380เกือบ90ค่ะรับรองว่าพี่น้องจากกรุงเทพมาหาเฮาบ่พอ300ก็แล้วกันพ้อกันมื้อแลงขอบคุณหลายๆนะคะ
300 กว่า โอ้ เจอ บ๊ายบายเจอกันครับ